ที่สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.ภายในกระทรวงการคลังซอยอารีพญาไทกรุงเทพมหานครนายศรีสุวรรณจรรยาประธานสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยได้เดินทางเข้ายื่นหนังสือร้องถึงนายณัฐวุฒิจุ้ยสำราญผู้อำนวยการสำนักผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินเพื่อให้ตรวจสอบในประเด็นที่รฟม.และสื่อยังไม่ได้นำเสนออันเป็นการชี้ถูกชี้ผิดได้ชัดเจนจากกรณีดราม่าการเปลี่ยนป้ายสถานีกลางบางซื่อเป็นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ด้วยงบประมาณกว่า 33 ล้านบาท โดยนายศรีสุวรรณจรรยากล่าวว่าการมายื่นหนังสือในครั้งนี้หลังตรวจสอบพบว่ามีพิรุธหลายอย่างเช่นบัญชีครุภัณฑ์ที่สำนักงบประมาณจัดทำไม่ได้เทียบเคียงกับการจัดทำป้ายโดยตรงไม่มีการบันทึกการประชุมประเมินราคากลางที่แสดงให้เห็นถึงการเปรียบเทียบราคาในการจัดทำป้ายของบริษัทต่างๆในลักษณะคล้ายกันแต่กลับใช้วิธีการเจาะจงเลือกบริษัทที่รับผิดชอบโครงการนี้โดยไม่มีการเปิดประมูลทั้งที่วิธีนี้ใช้เฉพาะกรณีที่เป็นเรื่องเหตุจำเป็นเร่งด่วนหรือที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงแต่การเปลี่ยนป้ายสถานีไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนที่จะต้องทำให้แล้วเสร็จภายในเดือนธันวาคมที่ผ่านมา และที่สำคัญที่สุดบริษัทที่เข้ามาดำเนินการเปลี่ยนป้ายเป็นบริษัทที่เคยได้รับโครงการของรฟท.มาแล้วไม่ต่ำกว่า 8 โครงการซึ่งมีมูลค่ากว่า 50,000 ล้านบาทจึงอาจเข้าข่ายการเอื้อประโยชน์ตามความผิดการเสนองานของรัฐหรือที่เรียกว่าการฮั้วประมูลตามพรบการจัดซื้อจัดจ้างและการพัสดุภาครัฐ พ.ศ. 2560 ที่กำหนดให้มีการเปิดประมูลโดยทั่วไปก่อนแต่หากไม่มีผู้เสนอจึงจะสามารถใช้วิธีการเจาะจงได้ แต่ในคำชี้แจงของรฟท.ดังนั้นในส่วนตัวจึงมองว่าการจัดทำป้ายในราคาตัวอักษรละ 300,000 บาทนั้นสูงเกินไป ขณะที่นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมหัวหน้าพรรคไทยภักดีเชื่อว่ามีการทุจริตก่อสร้างโครงการปรับปรุงป้ายชื่อสถานีกลางบางซื่อเป็นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เอื้อประโยชน์ให้กับเอกสารเนื่องจากมีการใช้วิธีเฉพาะเจาะจงเลือกบริษัทเข้ามาดำเนินโครงการในงบประมาณ 33,169,726 บาท ทั้งที่ไม่มีความจำเป็นเร่งด่วนและการก่อสร้างไม่ได้มีอะไรซับซ้อนและราคากลางควรจะต่ำกว่านี้จึงขอให้สตง.ตรวจสอบว่ามีฝ่ายการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องใช่หรือไม่และเพื่อความโปร่งใสตรวจสอบได้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมจะต้องออกมาแสดงความรับผิดชอบตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบกำหนดวันเวลาให้ชัดเจนอย่าโยนภาระให้กับหน่วยงานอื่น
33 ล้านบาทนะครับ เรื่องนี้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันของสาธารณชนค่อนข้างมากนะครับ ว่าการจัดทำป้ายดังกล่าวมีราคาที่อาจจะแพงเกินกว่าเหตุหรือเกินสมควรไปหรือไม่ แต่เมื่อไปตรวจสอบรายละเอียดของโครงการดังกล่าวแล้วเนี่ย ก็ค่อนข้างจะยากในการตรวจสอบ วิธีการตามระเบียบของกรมบัญชีกลางนะครับ ที่จะต้องมีรายละเอียดข้อมูล ในการนำเสนอนะครับ รูปแบบอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ สมาคมพยายามจะตรวจสอบและหาข้อมูลเหล่านี้ค่อนข้างจะยากเหมือนกัน แต่เมื่อวันก่อนเห็นทางฝ่ายประชาสัมพันธ์ของการ รถไฟแห่งประเทศไทยออกมา ชี้แจงนะข้อสงสัยต่างๆ ก็ยังไม่เป็นที่ พอใจนะครับ แล้วก็ไม่มีน้ำหนักเพียงพอที่จะรับฟังได้ เนื่องจากว่าการกำหนดราคา นะครับตัวอักษร นะครับ ซึ่ง100 กว่าตัวอักษรนะครับทั้งสองด้านนี่นะครับ ก็ยังแพงอยู่ดี ตกตัวหนึ่งก็ประมาณสัก 300,000 กว่าบาทนะครับ ซึ่งผมคิดว่าปุถุชนโดยทั่วไป สาธารณชนโดยทั่วไปเนี่ย ต่างก็รับรู้รับทราบกันว่าวิธีการทำป้ายประเภทนี้มันไม่ได้มีข้อยุ่งยาก ไม่ใช่เป็นเรื่องเทคนิคไม่ใช่เป็นเรื่องของวิศวกรรมสมัยใหม่หรือนวัตกรรมสมัยใหม่ นะครับที่จะต้องใช้ทุนหรือค่าใช้จ่ายสูงส่งขนาดนั้น และที่สำคัญก็คือการกำหนดราคากลางเนี่ย ก็ยังมีข้อพิรุธค่อนข้างมากนะครับแล้วจะมาบอกว่าเป็นเหตุเร่งด่วนที่ต้องจัดทำให้แล้วเสร็จภายในเดือนธันวาปี65เนี่ยผมคิดว่ามันไม่มีน้ำหนักเพียงพอที่จะรับฟังได้ไงและที่สำคัญคนที่มารับจ้างงานเนี่ย ก็เป็นบริษัทที่เคยรับจ้างงานของรฟท.มาแล้วไม่ต่ำกว่า8โครงการ มูลค่ารวมไม่ต่ำกว่า 5-6 หมื่นล้านบาทนะครับงั้นมันอาจจะเป็นการเอื้อผลประโยชน์ให้กับกันและกันซึ่งอาจจะเข้าข่ายความผิดตามพรบการเสนอ งานของรัฐนะฮะหรือพรบหัวประมูลได้